อยากจะลงทุนค่ะ
ทำอะไรคะ
ไอศครีมโยเกิร์ต
โอ้แล้วหนูจะไปทำอะไรคะไอศครีมโยเกิร์ตที่หนูทำแล้วค่ะที่หนูลงทุนไปนะคะ
ก็ต้องใช้ปั่นสิคะ
อ๋อใช่พอปั่นเป็นไอศครีมเป็นโยเกิร์ตมาแล้วหนูจะไปทำอะไรคะ
เอาไปทำอะไรลูก ลงทุนทำอะไร
เอาไปในเครื่องค่ะแล้วก็พุ่นออกมาค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เสร็จแล้วได้ไอศกรีมโยเกิร์ตแล้วลูกจะเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปกิน
กินอย่างเดียวเหรอคะ
อ๋อไปขายค่ะเอาไปขายให้คนอื่นหมดก่อนแล้วค่อยให้ตัวเองกินค่ะ
โอ้ โอ้โหหนูจะขายถ้วยละกี่บาทนะคะ
50 ร้อยบาทค่ะ
50 100 บาทโอ้โห
กะว่าจะเอาไปขายที่ไหนอะคะ
1 5 10
ไปขายที่ไหนลูก เอาไปขายที่ไหน
0 0 1ค่ะ
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ลูกจะเอาไปขาย เอาไอศกรีมไปขายที่ไหนคะ
ที่บ้านนี่แหละค่ะหนูไม่ได้ไปไหนสักหน่อยค่ะ
แล้วใครจะมาซื้อล่ะคะ
ให้ใครมาอุดหนุนก็ได้ค่ะ
ไม่เอาไปขายในตลาดบ้างเหรอคะ
อ๋อ
มา ก็ได้ค่ะเอาไปขายในตลาด
อ๋อแล้วหนูจะขายในตลาดถ้วยละกี่บาทนะคะ
50 ร้อยบาทค่ะ
50 100 บาทโอ้โห
เออ
แม่หนูพรุ่งนี้หนูอยากไปขายที่ตลาดได้ไหม
โอ้โหแล้วห
พรุ่งนี้
นูจะเอาเงินลงทุนมาจากไหนล่ะคะเนี่ย
หนูจะไปทำเองค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้หนูมีเงินลงทุนแล้วกี่บาทคะ
50 ร้อยบาทค่ะ
50 100 บาทเหมือนกัน
แม่ค่ะ
จ๋า
แม่พรุ่งนี้ขับรถไปเลยนะคะไปลงทุนได้ไหมคะ
ค่ะ
พรุ่งแม่ไปซื้อโยเกิร์ตเสร็จแม่ต้องขายให้ยายด้วยนะคะ
อ๋อ
ยายจะได้มีซื้อกิน
โอเคค่ะ
อร่อย จริง
อืมโอเค
พี่ช่วยถามยายนะโยเกิร์ตอร่อยมีประโยชน์ด้วย
เออ
กระจายเลยนะกระจายเลย
ชวนลูกค้าหรือยังชวนไหนเดี๋ยวพูดชวนลูกค้าซิมากินไอศกรีมโยเกิร์ตของใครคะ
ของน้องพิง
อ๋อ
เชียร์ลูกค้ามากิน ไอศครีมโยเกิร์ตนะคะ
อืมถ้วยละกี่บาทนะคะ
50 ร้อยบาทค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยเลยค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะ
อ่า อร่อยอร่อยต้องทำมือยังไงนะคะ
ยอดเยี่ยมค่ะ
โอ้ ขอเชิญนะคะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ